เก๋ง Vios เอาใจพนักงานสลิปเงินเดือนวันนี้จัดโปรสลิปเงินเดือน สาม เดือน รับส่วนลดพิเศษเพิ่มทันที สองหมื่น บาทมาดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งจะเป็นกระบะได้หมดเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว เอ็น ที ปี สองพันสิบเก้า เนาะค่างวดผ่อนประมาณ หกพัน บาทนะคะ คันนี้ห้องเครื่องเดิมๆติ๊กเกอร์เดิมๆนะคะ เครื่องนิ่งๆเงียบๆนะคะน็อตฝากระโปรงไม่ถอดนะ แผ่นมอกรอยู่ครบที่เดิมนะจ๊ะเดิมๆเลยคันหน้าเดิมนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้เลย ล้อคันนี้ก็จะมาเป็นล้อกระทะนะคะ แต่ว่ามีตัวครอบของโตโยต้ามาให้แล้วเรียบร้อย ได้เก๋งแบรนด์หลักผ่อน หกพัน ผ่อนสบายๆเนาะคันนี้นะคะ ไมล์แสนกว่าโลด้านในเป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้แอร์เย็นมากแอร์เย็นเหมือนอยู่โรงน้ำแข็งนะคะ สวยๆกุญแจอยู่ครบสองดอกแล้วก็ ข้างหลังนี่กว้างขวางมาก นี่ สวยๆกริบๆแบบนี้เลย พนักงานสลิปเงินเดือนไม่ควรพลาดหารถกลับบ้านปีใหม่คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์โทรเบอร์หน้าโปรไฟล์ทักหาน้องแบมบี้ได้เลยโทรได้ตลอดไม่มีติดสายมีแต่จะถูกใจนะคะ